นี่สติงเลมาหาอันเปาแล้วเร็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 ว อุ้ย อุ้ย อุ้ยคุณปลาอะไรเนี่ยปลาดุก ปลาดุกทะเล อันเปาเดินเข้าไปดูใกล้ๆสิ เหมือนจอทีวีเลยใช่ไหม โอ้เหมือนดูอยู่ในทีวีเลย เราเอามือดูสิแตะแตะดูได้ไหม เออแตะใกล้ๆสติงเลสิอุ้ยคุณปลาอะไรนี่ปลาฉลามหรือเปล่า ใช่ shark ไหม โอ้โหนี่ปลาสวายตัวใหญ่เหรอ เห็นไหมน่ะ ตู เขาอยู่ข้างในอุ้ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาอ้าปากเลยเปาทำท่าอ้าปากสิ อ๋อปาก อ้าปากเร็ว เร็วสิหู ตัวใหญ่กว่าอันเปาอีกอะ โอ้เขาบินมาโชว์ตัวอันเปานี่เอง โอ้โห very good
ตัวใหญ่มากเลย
อันเปาตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูสิมีตัวใหญ่อีกไหมมีมีปลาช่อนอเมซอนมาอีกอ้าวมาแล้วเปาขึ้นไปยืนข้างบนสิลูก
ทำไม่ได้
ยืนได้เกาะกระจกขึ้นไป โอเคนั่นแหละอ้าวขึ้นไปยืนเลยจะได้ตัวใหญ่เท่าเขา
เราขึ้นไม่ได้
อ้าวดูสิดูสิเขามาหาอันเปาขึ้นไปยืนข้างบนไงลูกจะได้เห็นเยอะๆ
พี่ชายด้วยอ่ะ
ขึ้นไปสิครับ อ่ะแล้วแต่เปานะถ้าเปาไม่ขึ้นไปเปาก็ไม่ได้เห็นปลาอเมซอนข้างล่าง
เขาจะมาอยู่มาก
เขาออกมาไม่ได้หรอกเขาอยู่ในตู้ อันเปาขึ้นไปยืนเกาะดูได้
ไม่ตัวใหญ่เลยอ่ะ
เออมาแล้ว มาแล้วอ่ะแม่พาขึ้นอ่ะยืนตรงนี้ ไม่ต้องกลัวมันมีกระจกอยู่กระจกกันได้เออ อืมเอายืนขึ้นอึ๊บอ่ะจับไว้ เออนั่นแหละ ดูทางอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้เขาเห็นอันเปาเป็นอาหารหรือเปล่าเนี่ย นี่ดูทางนู้น
ถ้าบอลลงไม่ได้
หันหน้ามาหาแม่
บอลลงไม่ได้ ถ้าบอลลงไม่ได้
เอาขาลงก่อน <laughs> เอานุ่นมาอีกตัวหนึ่งแล้วอันนี้ปลาอะไรปลาสวาย นี่คุณตัวใหญ่มาแล้ว โอ้ว้าว
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลย โอ้มาเต็มเลยเปา โอ้ ตัวไหนครับ
เขียวเขียวอ่ะ
สีเขียวๆตัวอะไรอ่ะเปาเข้าไปดูใกล้ๆสิแม่มองไม่เห็น ตัวอะไรครับสีเขียวๆมองเห็นไหม โอ้
ไปหมดเลย
ชนเปาเลยไหมครับ
เขาเขากั้นเอาไว้
เขากั้นเอาไว้เหรอลูกเหรอ นี่สติงเลย์มาอีกแล้ว อุ้ยอันนี้ปลาสีเหลืองเปาดู อันเปาตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยนู่น สีเหลืองอ่ะสวยมากเลย ข้างบนหัวหนูอ่ะ หายไปแล้ว ว้าว เขาจะกินอะไรเป็นอาหารนะ
ไหน เขาเป็นหัวอะไร
เขาหายไปแล้วครับลูก โอ้โห bye bye ก่อน bye bye อุ้ย ยังไงตัวใหญ่เลยปลาตะเพียน นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้ปลาสวายพากันมาสองตัวเหมือนปลาฉลามไหมลูก จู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  นี่ไงนี่ไงปลาสีเหลืองนี่ไง ตัวเล็กๆอ่ะเขาว่ายมาหาอันเปาอันเปาก็ไปยืนใกล้ๆเขาหน่อยสิลูก เขาไม่มีเพื่อนเล่นน่ะ Hi good morning นี่ไงไงปลาสีเหลืองเห็นไหม เออโหย นั่นเปากระโดดปลาสีเหลืองตกกระจายเลย อ่าสติงเลมาเล่นด้วยละ สติงเลอยากเล่นกับอันเปานะ
ดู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 ปลาดูปลา
ตัวอะไรมาอีก อุ๊ย ปลา มีปลา มีปลามังกรด้วยเหรอ เปาดูสิ ปลามังกรตัวใหญ่มาแล้ว
ทำมาดู
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว เข้าไป เข้าไป เอาไม่เข้าไปดูเขาล่ะ น่ะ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 เขาเล่นกับเปาด้วย น่ะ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  อ่าน่ะน่ะน่ะเขาหันมาหาเปาแล้ว เออ เปาเข้าไปใกล้ๆเขาสิลูก
บอลบอลมาก่อน
ปลามังกรอยู่ข้างในครับ มันว่ายกินอาหารอยู่ครับ โอ้ มีปลาชะโดด้วยเหรอ ใช่ชะโดหรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้
โอเคดู
มาแล้วมาแล้ว โอ้เปามายืนเร็ว โอ้ตัวใหญ่เลย นี่นี่เขามาสองตัวแล้วนี่ ว้าว ทุกตัวว่ายมาหาอันเปา นี่ไงปลาอุ้ย แล้วคุณเต่าไปไหนแล้ว คุณเต่า อุ้ย อันนี้ปลาอะไร ปลาช่อนอเมซอนนี่เปา เนี่ยตัวใหญ่ๆเลย ช่อนอเมซอนนะ บ๊ายบายก่อน บาย